ครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมวันนี้นะครับ มีข่าวมาแจ้งนะครับ สำหรับท่านที่รักในการเสี่ยงโชคนะครับไม่ว่าจะเป็น วันที่หนึ่งหรือว่าวันที่สิบหกนะครับมันก็อันเดียวกันนะครับ เพื่อเป็นแนวทางนะครับ ก็ขอให้ใช้ วิจารณญาณนะครับในการรับชมนะครับผมไม่ได้บอกว่ามันจะมา ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับมันจะออก ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่เพื่อเป็นแนวทางนะครับ เพราะว่าตามสถิติสถิติแล้วเนี่ย มันออกมาได้แล้วนะครับติดต่อกันถึง เจ็ด เจ็ดงวดด้วยกันนะครับรวมงวดเมื่อกี้นะครับก็คืองวดเมื่อกี้ก็คือออกไป นี่นะครับ เก้าหนึ่งสองสามศูนย์เจ็ด นะครับ อันนี้คืองวดที่เจ็ดนะครับมาดูกันนะครับว่า ตามสถิติมันเนี่ยที่มันเข้าเข้าแบบไหนนะครับมันจะเข้า ในส่วนของหลัก สิบหลักร้อยนะครับตามสถิติที่มันเคยถูกมานะครับ คือของผมไม่มีสูตรบวกหนึ่งบวกบวกสองอะไรประมาณนั้นนะครับ ก็คือ ให้ดูตามความเป็นจริงที่มันออกมาเลยนะครับก็คือว่าเราจะดูสถิติ ย้อนหลังไปที่มันออกมานะครับก็คือ จะเป็น หลักพันหลักหมื่นหลักแสนนะครับของรางวัลที่หนึ่งนะครับอ่ะมาเข้าเรื่องกันเลยนะครับผมจะให้ดูตามนี้นะครับไม่ยากนะครับคราวต่อไปถ้าเกิดว่ามันมาตามนี้ก็ขอให้ทุกท่านจง เลือกเอานะครับว่าตัวไหนมันจะมาอีกนะครับก็คือมันจะมาถึงงวดที่แปดหรือเปล่านะครับเพราะว่ามัน มา ติดต่อกันถึงเจ็ดงวดแล้วนะครับ นะครับ ให้ท่านดูนะครับราง รางวัลนะครับก็คือ เลขหน้าสามตัวนะครับก็คือ หลักหลักพันนะครับหลักพันจนถึงหลักแสนนะครับสามตัวนะครับ ผมจะนับให้ดูตั้งแต่งวดนี้นะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ก็คือมันได้เจ็ดงวดแล้วเนาะ ให้ดูนะดูสามตัวข้างหน้านี้นะครับก็คือ งวดนี้มันออก ห้าศูนย์หกใช่ไหมครับมันก็จะมาหกนะครับในในส่วนของหลักสิบกับหลักร้อยนะครับ ถัดมาก็จะมาเก้าเจ็ดสองนะครับ เก้าเจ็ดสองนะครับก็จะมาเก้านะครับมาที่หลักหลักสิบกับหลักร้อยนะครับ ถัดมาก็จะเป็นหนึ่งร้อยนะครับ ศูนย์ก็จะมาในในส่วนของหลักสิบนะครับ แล้วก็ถัดมาก็จะเป็นสองศูนย์หนึ่งนะครับ สองศูนย์หนึ่ง สองก็ได้ลงมาในส่วนของหลักสิบเหมือนเดิมนะครับ ทีนี้ ถัดมาแปดศูนย์สามนะครับแปดศูนย์สามก็คือ สามนะครับลงมา อยู่หลักร้อยนะครับทีนี้ สามแปดสี่นะครับ สามแปดสี่ก็ มาออกงวดนี้นะครับ งวดเมื่อกี้ที่ผ่านมานี่เองนะครับ ก็คือสามมาอยู่ที่หลักร้อยนะครับ ส่วนต่อไปงวดต่อไปนั้นก็คือเก้าหนึ่งสองนะครับตัวนี้เลยนะครับ เพื่อเป็นแนวทางนะครับ อาจจะ ไปจับในใส่ในส่วน เลขที่เราได้มาเนาะว่า เลขอาจารย์หรือว่าสำนักไหนที่ให้แม่นๆนะครับเราก็มาจับใส่สามตัวนี้นะครับเก้าหนึ่งสองนะครับงวดต่อไปนะครับ เก้าหนึ่งสองนะครับมาตัวหนึ่งนะครับ ตามสถิตินะครับที่เคยออกมานะครับก็คือตามนี้นะครับ ก็คือสถิติที่ออกมาแล้วเจ็ดงวดนะครับ ไม่เคยพลาดเลยนะครับแล้วก็ ทีนี้สังเกตดูนะครับมันจะส่วนมากแล้วมันจะ ออกมาในส่วนตำแหน่งของหลักหน่วยกับหลักร้อยเออโทษนะครับหลักหลักสิบกับหลักหลักร้อยนะครับหลักสิบหลักร้อยอยู่เสมอนะครับ จะไม่จะไม่อยู่ที่หลักหน่วยนะครับลองสังเกตดูนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้น มันก็ไม่แน่นอนนะครับเพราะว่า หวยมันสามารถที่จะออกได้ ไม่ว่าจะเป็นหลักไหนมันสามารถที่จะออก ได้ทุกตำแหน่งนะครับแต่อันนี้ก็ เพื่อเป็นแนวทางสำหรับ การหาตัวเลขที่ ที่แม่นยำนะครับคือ สามตัวมีเปอร์เซ็นต์ที่จะมาอยู่แล้วครับตัวหนึ่งแต่โอกาสมันก็ ขึ้นอยู่กับว่า มันจะอยู่มาในในหลักไหนแค่นั้นเองนะครับอันนี้ก็ลองดูกันนะครับเพราะว่ามันอาจจะมาต่อเนื่องหรือเปล่าหรือว่า มันจะ ไปอยู่ล่างนะครับ ก็ ในเมื่อเข้ามาแล้วก็รบกวนช่วยกดติดตามให้ด้วยนะครับช่องใหม่นะครับเดี๋ยวมีรายการอะไรที่ดีๆที่มี ตัวเลขดีๆนะครับที่มี สถิติที่ดีแล้วผมจะมานำเสนอกันต่อนะครับก็ท้ายนี้ก็ขอรบกวนนะครับช่วยกดไลค์กด แชร์ให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับก็คือ ผมก็จะขอ ฝากนิดนึงนะครับ ให้เลขดับด้วยนะครับ ไหนๆได้เข้ามาแล้วก็ ดับดับ ทุกทุกหลังนะครับอันนี้นะครับ อาจจะยาวไปนะครับผมขอเป็นคลิป ต่อไปกันแล้วกันนะครับเลขดับนะครับหลักหน่วยถึงหลักร้อยดับสนิทนะครับ คลิปหน้าผมจะมานำเสนอต่อนะครับท้ายนี้ก็ขอขอบคุณสำหรับการรับชมอีกครั้งนะครับหากผิดถูกยังไงผมต้องขออภัยนะครับ ท้ายนี้ผมก็ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายนะครับจงดลบันดาลให้ทุกท่านนะครับปลอดจากโรคภัยโควิดนะครับโรคภัยต่างๆนานานะครับประสบแต่ความสุขความสำเร็จนะครับอย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจนนะครับและที่สำคัญนะครับถูกหวย ทุกงวดกันเลยนะครับ ท้ายนี้ขอลาไปก่อนขอบคุณครับสวัสดีครับ